สังคมในปัจจุบันเกิดการแข่งขันที่สูงขึ้นค่ะ แต่ละประเทศมีการพัฒนาศักยภาพของตัวเองเพื่อให้เท่าทันโดดเด่นตอบสนองความต้องการของประชากร โดยเฉพาะเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ที่มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วจากระบบอนาล็อกเป็นระบบดิจิตอลทำให้ประชากรมีช่องทางในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่หลากหลาย และมีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งผลให้ความต้องการในตลาดแรงงานด้านนี้เปิดกว้างขึ้นตามไปด้วยค่ะสาขาวิชาทางนิเทศศาสตร์หรือการสื่อสาร จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญต่อการผลิตบัณฑิตเพื่อป้อนสู่ตลาดแรงงาน ให้สามารถตอบสนองความต้องการที่เพิ่มขึ้นดังกล่าว สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เล็งเห็นความสำคัญของการสื่อสารในภาคการเกษตร จึงได้เปิดสอนหลักสูตรนิเทศศาสตร์เกษตรขึ้นมาในระดับปริญญาตรี หลายคนอาจสงสัยนะคะว่า นิเทศศาสตร์เกษตรคืออะไร และศาสตร์ทางด้านการสื่อสารมาเกี่ยวข้องอย่างไรกับภาคการเกษตร เราจะอธิบายให้ฟัง เมื่อการแข่งขันเกิดขึ้นในทุกภาคส่วนของประเทศดังที่กล่าวมาข้างต้น ภาคเกษตรกรรมก็ย่อมเป็นหนึ่งในนั้น ซึ่งต้องการบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามามีบทบาทในงานด้านต่างๆที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การเกษตรไทยมีศักยภาพในการแข่งขันโดยเฉพาะงานด้านส่งเสริมการเกษตร ที่มีความสำคัญเปรียบเสมือนเป็นผู้ส่งสารไปยังเกษตรกรค่ะ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีศิลปะในการทำหน้าที่ถ่ายทอดข้อมูลอย่างครบถ้วน เพื่อให้เกษตรกรนำความรู้และเทคโนโลยีไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ยกตัวอย่างเช่น นายกและนายขอทำสวนผลไม้เหมือนกัน ปรากฏว่านายกประสบปัญหาตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูก จนเมื่อเก็บเกี่ยวแล้วก็ได้ผลผลิตที่ไม่ดี ขายไม่ได้ราคา เพราะไม่เคยรับข้อมูลข่าวสารอื่นๆที่เป็นประโยชน์ จะอ่านเอกสารความรู้ที่มีผู้ส่งมาให้ก็อ่านไม่รู้เรื่อง คุยกับนักวิชาการที่มาบรรยายก็ไม่เข้าใจ จะดูทีวีก็มีแต่รายการเกษตรที่น่าเบื่อ เปลี่ยนไปดูละครดีกว่า ในขณะที่นายขอได้ผลผลิตที่มีคุณภาพและขายได้ราคาที่สูงกว่า เพราะได้รับข้อมูลข่าวสารผ่านสื่อต่างๆที่หลากหลาย น่าสนใจ อีกทั้งเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอก็สามารถถ่ายทอดความรู้ได้เข้าใจง่ายไม่สับสน นิเทศศาสตร์เกษตรเป็นสาขาวิชาที่นำความรู้ข้อมูลข่าวสารเทคโนโลยีใหม่ๆในวงการเกษตรส่งสารไปสู่เกษตรกรและชุมชนได้อย่างรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำ ผ่านสื่อและช่องทางรูปแบบต่างๆที่ทันสมัย และเหมาะสมกับบริบทของสังคมไทย จะจัดการเรียนการสอนเน้นไปที่ 3 กลุ่มวิชาค่ะ กลุ่มวิชาวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์ เรียนเกี่ยวกับกระบวนการผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์และภาพยนตร์ ทั้งในส่วนเบื้องหน้าและเบื้องหลังการผลิต โดยมีรายวิชาตัวอย่างเช่น การผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ การผลิตภาพยนตร์เบื้องต้น แอนิเมชันและการตัดต่อ ศิลปะการแสดง กลุ่มวิชาโฆษณาและประชาสัมพันธ์ เรียนเกี่ยวกับการวิเคราะห์ วางแผน ตลอดจนนำเสนองานโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ทั้งในรูปแบบสื่อและกิจกรรม โดยมีรายวิชาตัวอย่างเช่น กลยุทธ์การโฆษณาและประชาสัมพันธ์องค์กร การพัฒนาความคิดสร้างสรรค์ นิทรรศการและงานแสดง เทคนิคการประชุมและฝึกอบรม กลุ่มวิชากราฟิกสิ่งพิมพ์และมัลติมีเดีย เรียนเกี่ยวกับหลักการออกแบบกราฟิกและกระบวนการผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ รวมทั้งสื่อในรูปแบบมัลติมีเดีย โดยมีรายวิชาตัวอย่างเช่น กราฟิกและสื่อภาพนิ่งระบบดิจิตอล การบรรณาธิการและการจัดทำนิตยสาร มัลติมีเดียปฏิสัมพันธ์ การออกแบบและพัฒนาเว็บ ผู้ที่จบสาขาวิชานี้ยังสามารถประกอบอาชีพทางด้านการส่งเสริมการเกษตร พัฒนาการเกษตร สิ่งแวดล้อมหรือชุมชน รวมทั้งงานทางด้านนิเทศศาสตร์หรือสื่อสารมวลชนทั่วไปค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผลิตรายการวิทยุ โทรทัศน์ ภาพยนตร์ นิตยสาร หนังสือพิมพ์ การถ่ายภาพ การออกแบบกราฟิก การจัดประชุมหรือฝึกอบรม รวมทั้งการโฆษณาและประชาสัมพันธ์ ในส่วนของรูปแบบการเรียนการสอนได้เน้นให้ผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง โดยนอกเหนือจากการบรรยาย สาธิต และฝึกปฏิบัติการแล้ว ยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักศึกษาเกิดการคิด วิเคราะห์ และแก้ปัญหา รวมทั้งเสริมสร้างประสบการณ์นอกห้องเรียน ด้วยการลงพื้นที่ปฏิบัติการในชุมชนค่ะ และพาไปศึกษาดูงานหน่วยงานต่างๆ นอกจากนี้ในช่วงปีสุดท้าย นักศึกษาจะได้เพิ่มพูนทักษะความเป็นมืออาชีพ ผ่านการฝึกงานในรูปแบบสหกิจศึกษากับหน่วยงานที่สนใจ หรือเลือกทำโครงงานเพื่อพัฒนาทักษะวิชาชีพเฉพาะด้าน และการคิดขั้นสูงผ่านกระบวนการวิจัยค่ะ จากข้อมูลสถิติ 3 ปีแรกที่มีผู้จบการศึกษาพบว่า บัณฑิตสาขาวิชานิเทศศาสตร์เกษตร มีหน่วยงานรับเข้าทำงานตั้งแต่ช่วงปี 4 เทอม 2 ก่อนจบการศึกษาถึง20%และหลังจบการศึกษา 1-3 เดือนอีกกว่า55%ค่ะ โดยมีอัตราเงินเดือนอยู่ในระดับต้นๆ เมื่อเปรียบเทียบกับสาขาวิชาต่างๆ ในคณะ ซึ่งมีทั้งผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารทั้งภาครัฐและเอกชน ผู้ที่ประกอบธุรกิจส่วนตัว รวมทั้งผู้ที่ศึกษาต่อในระดับบัณฑิตศึกษา ทำให้เชื่อมั่นได้ว่า บัณฑิตที่จบสาขาวิชานิเทศศาสตร์เกษตรออกไป เป็นที่ต้องการของตลาดแรงงาน และสามารถนำความรู้ความสามารถที่ได้สั่งสมมาไปใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นิเทศศาสตร์เกษตร คณะเทคโนโลยีการเกษตร สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับน้องๆที่สนใจค่ะ เพื่อพัฒนาตนเองให้เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถสำหรับงานด้านการสื่อสาร โดยเฉพาะภาคการเกษตร สมดังปรัชญาของหลักสูตรที่ว่า ก้าวทันวิทยาการ สื่อสารถูกต้อง พัฒนาการเกษตรถูกทางนั่นเองค่ะ